พระองค์ประทับที่อันสมควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ เกิดด้วยความเป็นอุ้ย อ้าวเฮ้ยโอ้ยจำเบ้าเลยมึงยังไงนะไม่บอกเพื่อนมั้งเนี่ย
ขอประทานอภัยพะยะค่ะ
วิ่งไปดูตาม้าตาเรือชนเหี้ยเนี่ยเขาเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไร
ชนเนี่ยเจ้าเขาเนี่ย
นึกตบเลย
ฟังไม่หูไม่ดี
ลิ้นมึงอะพันแล้ว
พันน้อยกว่าไอ้นี่หน่อย
อะไรวะ สุริโย ไม่เห็นเรื่องอะไรว่าตัวไม่เลิกไปแล้ววิ่งชนได้ยังไงทำไมรีบร้อนขนาดนี้เออ
ขออภัยพะยะค่ะ
เป็นเรื่องอะไรกัน
พอดีว่ากระหม่อมฉันได้รับข่าวดี
โหอายเขาเนี่ยคนเยอะแยะ
กระหม่อมฉันเลยดีใจมากเลยเนี่ยพะยะค่ะพระองค์
ดีใจเรื่องอะไรวะฮะ
ก็พระองค์น่ะได้ บอกกับไอ้ดงไอ้เด้งไว้ พระองค์ตรัสไว้ว่าถ้าหากว่ากระหม่อมฉันฟื้นเมื่อไร ให้รีบมาเข้าเฝ้าองค์กษัตริย์เดมังยี แล้วว่าพระองค์น่ะ จะคืนอาทิตยาให้กับกระหม่อมฉันกระหม่อมฉันได้ยินแบบนี้ จึงรีบมาเข้าเฝ้าองค์กษัตริย์เดมังยีไงพะยะค่ะ
ใคร ไป
ขออภัยด้วยเลยรีบร้อนชนพระองค์เลย
กู อธิบายใครมึงบ้าปะเนี่ย
บริการถึงที่ไง
เขาฝาก
ขอบคุณนะครับ
หอมด้วย
เขาฝากมา
อ๋อเขาฝากหอมแก้มด้วยเหรอ
นี่เขาฝากจูบปากด้วยเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
กูว่าลูกมารวยให้เนี่ย
มึงนี่ ถึงไหนแล้ว
เร็ว
โดนอ่ะเขาฝากเปล่า
ถึงท่าตะโกแล้วเนี่ย
เรื่องถึงไหนแล้ว อ๋อนี่ที่วิ่งรีบร้อนมาเนี่ย คือไอ้สองตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดฟื้นเมื่อไหร่มาเข้าเฝ้าจะคืนอาทิตยาให้กับเจ้า
พะยะค่ะ
โอ้ เดินอยู่คนเดียวเลย
อ่ะกูมีขา
มึงเป็นซูเปอร์แมนทำไมไม่บินล่ะ
ไปครับบิ๊กมาดิมาดิ
อย่างนี้ค่อยหน้าเดินหน่อย
ยังเหลืออีกหลายคนเลย3 คน
เดินทางเดินทาง
เนี่ยกูทำงานให้เนี่ยเคยขอบคุณนะคำไหม
ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่
สุริโย
ได้แล้วได้อีก
ใครเป็น ไปบอกเจ้าว่าเราจะคืน อาทิตยาให้กับเจ้า
ก็
ใครบอก
ไอ้ดงอะพี่ยาค่ะ ไอ้ดงมาเป็นคนบอกกับหม่อมฉันเลย
มึงเหรอมานี่มานี่
นะคะ
กูบอกมึงเหรอฮะกูจะคืนให้
ผมไม่ได้บอกแต่ว่าที่กระหม่อมฉันบอกไปอย่างนั้นน่ะเป็นเพราะว่าไอ้สุริยอนเนี่ยกำลังจะฆ่าตัวตายใช่ไหม
เฮ้ย จะฆ่าตัวตายเรื่องอะไรวะ
ฆ่าตัวตายในเรื่องนี้เนี่ย
เรื่องที่จะไม่ได้อาทิตยาคืนน่ะ
ไม่ใช่
เรื่องผู้หญิงคนเดียวจะฆ่าตัวตายโอ้โหเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ มันจะฆ่าตัวตายได้ยังไงเป็นผู้ชายจะทหารเนี่ยมันไม่ได้
พง
จริงพี่ยังมันจะฆ่าตัวตายนะพระองค์ท่าน
จริงอะ
ใช่พี่อะ
โหชีวิตเกิดมาไม่เห็นชาติเกิด
บอกท่านเลย ทูล ก่อนถ้าเกิดมาไม่ทันเนี่ยมันอาจจะตายได้นะพระองค์ท่าน
เออโอเคโอเค
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
เดี๋ยว เฮ้ยปากใครวะเนี่ย
พอแก่กูทุดงแล้วมั้งเหี้ย
แล้วมันนั่งเสมอเท้าเลย
คิ้วยังอยู่ ไม่หล่อเลย
ไปซะปากดีเหลือเกิน สุริโย ฟังให้ดีนะ ที่เราสั่งให้เข้าเฝ้าเนี่ย เราพูด แต่ที่บอกว่าจะคืน อาทิตยาให้กับเจ้าเราไม่ได้พูดมันพูดเอง แต่ในเมื่อมาแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไร มีสิ่งของสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวแทนของอาทิตยาที่จะมอบให้กับเจ้า แหวนวงนี้ คือแหวนต้นตระกูลของเรา
โอ้
มันสำคัญกับชีวิตเรามาก
เออ
อาทิตยาเนี่ย เราไม่ขอคืนให้ แต่จะขอมอบแหวนวงนี้แทนให้กับเจ้าเป็นตัวแทนของข้า รับมันไป เก็บไว้ให้ดี รับไปสิ
รับสิ
แล้วมึงจำไว้ด้วยนะ ยามเห็นหน้าต้องเห็นแหวนถ้าหากวันไหนเห็นหน้ามึง แล้วไม่มีแหวนวงนี้แล้วก็ วันนั้น มึงตายแน่สุริยอ
จำไว้ด้วยนะเพื่อนให้มันเก็บไว้ด้วยนะ
เป็นไรอ่ะ
ต้องนั่งสลดหมดอะไร เหมือนคนที่ไร้อารมณ์ ไม่ยอมหักลม ความรัก เจ้าทำผิดหลัก ต้องลอก เลิกแล้วเคารพ จบรัง หมายข้าไม่ดัง พี่ลอง ดีๆมาที่มึงอยู่เลย
อย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
อย่า อย่า
มึงจะทำอะไรเพื่อน
จะทำอะไรเนี่ย
เพื่อเห็นหรือเปล่า สิ่งที่พระองค์ท่านทำพระองค์ไม่คืนจิตยาให้กับฉัน เป็นที่สำคัญ พระองค์ ยังมอบแหวนวงนี้ ให้เราสริงยอเก็บเอาไว้ พระองค์ทำแบบนี้พระองค์ต้องการอะไรกันแน่
มึงใจเย็นเพื่อนกูคิดว่าพระองค์ท่านเดมังยีนะ ต้องคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกูขอเวลามึง7 วันเพื่อน ขอเวลามึง7 วันถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านเดมังยียังไม่คืนอธิยาเมียมึงแล้วก็กูสองคนเนี่ยจะฆ่าพระองค์ท่านเดมังยีเอง จะไปไหนเลย
เอ้า ไม่ไหนกันไหนเขาฟังมึงที่ไหนล่ะ
เอารับรางวัล
ไม่ต้องการฟัง
แต่มันก็น่าแปลกเลยเพื่อน
เฮ้ยมึงเชื่อกูพระองค์ท่านเป็นคนมีเหตุผลมึงใจเย็นๆเอาไว้ก่อน
ใจเย็นก่อน
ไป
รับปากไปเพื่อน
สัญญาเลยนะเพื่อน
สัญญา